ศึกลาลีกาสเปนนัดที่ ยี่สิบเจ็ด ของฤดูกาลคือวันเสาร์ที่ สิบสี่ มีนาคมเริ่มคู่แรกเวลา สี่ ทุ่ม เจ้านกแก้วเอสปันยอลจะเปิดรังกอนิยาเอลปรัสทำศึกหนักรับการมาเยือนของทีมแชมป์เก่าทีมตราหมีแอตเลติโกมาดริด และคู่ต่อมาเวลาเที่ยงคืน เออีบาจะเปิดสนามอิปูรัวดวลเดือดกับทีมจ่าฝูงลาลีกาสเปนตอนนี้อย่างทีมต่างดาวบาร์เซโลนา ต่อจากนั้นเวลาตีสองคือวันเสาร์ ราโยบาเยกาโนจะเปิดบ้านคาโปเดบาเยกาสรับการมาเยือนของทีมที่ต้องการสักคะแนนเพื่อหนีโซนตกชั้นอย่างกรานาดา และปิดท้ายเวลาตีสี่คือวันเสาร์เซลตาบิโกจะเปิดสนามบาเลดอสดวลเดือดกับเดอะไลออนแห่งแคว้นบาสแอตเลติกบิลเบา ทุกคู่ถ่ายทอดสดทาง Sun Channel ลาลีกา